ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนิวเมกะนะคะ นี่สัมผัสได้เอามือจับได้เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าตาใหญ่มาก ตา ตาใหญ่ แล้วก็สันหนา อันนี้สันหนาสามมิลนะคะ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนิวเมกะจะมาอบสีขาว แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่อบสีดำอยู่ที่โกดังแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นฝั่งแนวตรงนะคะ อันนี้เป็นฝั่งสัน อันนี้เรียกว่าสันตะแกรงนะคะ ตัวนี้เป็นสันตะแกรงนะคะ อันนี้เป็นสันตะแกรง ความหนาก็คือหนาสามมิลนิวเมกะนะคะ ใช้สำหรับงานตกแต่งอาคารนะคะ ตัวนี้เป็นแนวตรง ขนาดกว้างเมตรยี่สิบสอง ยาวสองเมตรสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้